สวัสดีจ้า วันนี้วัลย์ สวนครัวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมสวนหลังบ้านกันค่ะ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู เนี่ยค่ะ วัลย์ สวนครัวก็มาทำแปลง ไว้สองแปลงนะคะ เป็นแปลง วัสดุที่มีในบ้านนะคะ เป็นเอาไม้มาทำแบบนี้ค่ะ ตีผัง กว้างเมตรครึ่ง ยาวห้าเมตร เนี่ยค่ะ ทำไว้สองแปลงนะคะ เพื่อจะได้สะดวกในการปลูกผักค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีอุปกรณ์ที่เหลือใช้ในบ้านก็มาทำได้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นไม้ไผ่ก็ได้ค่ะ แล้วก็มาตีผังแล้วก็ใช้ไม้ตีข้างๆเนี่ยค่ะ ก็เอา เศษไม้อะไรที่เราถากไว้ หรือว่าเป็นไม้ ไม้ที่ว่าผุๆก็ใส่ลงไปได้นะคะ แล้วเราก็ดินกบลงไป ก็ใส่ปุ๋ยคอก นะคะ นี่ก็เป็น พริกที่เรา ใช้น้ำหมักจุลินทรีย์ใช้น้ำหมักจุลินทรีย์หรือว่า น้ำหมักไล่แมลงคือน้ำหมักยาสูบที่ลงคลิปไปให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ฉีด แต่ว่า พริกไม่แนะนำให้ใช้สำหรับพริกที่มีลูกแล้วนะคะ ถ้าเกิดใช้กับพริกที่มีลูก พริกก็จะเป็นเหมือนพริกกุ้งแห้ง เหมือนว่า เม็ดของเขาก็จะมีอาการเน่านะคะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆใช้กับพริกนะคะ แต่ผัก แตงหรือว่าถั่วฝักยาวเนี่ยค่ะ ใช้แล้วไม่เป็นอะไรค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่มีผลข้างเคียง แต่ว่าพริกมีผลข้างเคียงค่ะ เราก็ฉีดใบโหระพา ตะไคร้เราก็ฉีดนะคะ เนี่ยค่ะ มะกรูด ถามว่า น้ำหมักยาสูบใช้ดีไหมก็ใช้ดีนะคะ แต่ว่าพริกเนี่ยจะมีปัญหาบ้าง คือเม็ดของเขาอะนะคะ จะเป็นกุ้งแห้ง ไม่แนะนำให้ใช้ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็น พริกหอมนะคะ ขึ้นเองค่ะ ในส่วนนี้พริกที่ว่าหล่นลงมาเขาก็จะขึ้น เราก็จะปล่อยไว้ ก็ทดลองปลูกบรอกโคลีไว้สามต้นเนี่ยค่ะ ก็เริ่มโตแล้วนะคะบรอกโคลี มะละกอนี่ก็เหมือนกันค่ะ เป็นเมล็ดที่ว่าหล่นร่วงลงมาจากต้นแล้วเขาก็ขึ้น แล้วก็เลยปล่อยเป็นธรรมชาติไป แตงเนี่ยค่ะ เริ่มโตแล้วค่ะ แตงที่ถ่ายคลิปให้ดูนะคะ แตงจะปลูกไว้สองที่นะคะ ตรงนี้ที่หนึ่งแล้วก็ห่างออกมานิดนึงเนี่ยค่ะ ชะอมก็แตกยอดแล้วค่ะ เก็บไปไม่นานเนี่ยค่ะ ตอนนี้ราคาก็ไม่แพงมากค่ะ ได้กิโลละห้าสิบบาทเนี่ยค่ะ แตงอีกแปลงหนึ่งนี่ อันนี้เป็นแตงกวาธรรมดานะคะ ไม่ใช่แตงร้านค่ะ นะคะ ถั่วฝักยาว อันนี้ก็นานแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ สวัสดีจ้า